เจริญธรรมเจริญพรสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็น ช่วงหลังจากเพลนะวันนี้ ว่าจะมาไลฟ์ สดหรือว่ามา พูดคุยกับญาติโยมแต่มันเหมือนติดติดขัดขัดเมื่อเช้าก็เลยหนีไปนอนเลย <laughs> วันนี้ก็เลยมาคุยกันใหม่ก็เลยนัดหมาย หลวงพี่ธนิต มาตั้งกล้องใหม่หลังจากฉันเพลแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาคุยอะไร เพราะถ้าไปทวนเรื่องเมื่อวันวานไม่รู้จะเอามุกไหนมาพูดมาคุยแล้ว มันเหมือนจะเริ่มนึก เรื่องราวของความหลังไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เลยว่าพวกเราก็ยังไม่ต้องคุยเรื่องความหลังแล้วแต่จะคุยอยู่นะแต่ว่าเอาว่า วันนี้จะมาทักทายทุกคนก่อนว่า เมื่อพวกเราได้ติดตามฟัง ธรรมหรือว่าฟังเรื่องราวต่างๆที่เราให้ฟังไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ มีสภาวธรรมที่เกิดตื่นรู้อะไรบ้างในจิตของแต่ละบุคคล แต่ละคนมีความทุกข์อะไรบ้างที่มีอยู่ในตน มีปัญหาอะไรบ้าง ที่กำลังหาทางออกไม่เจอ ปรารถนาที่จะมีผู้มาชี้ทางตอนนี้ก็มี หลวงแม่กชพร ผู้เป็น กายหยาบที่จะน้อมธรรมสื่อธรรมเป็นองค์แทนของ ผู้ที่มาใช้กายในผ่านขององค์พระศาสดาที่ให้พระพุทธเจ้าน้อยมาอยู่ในกายร่วมกันก็ดี ตอนนี้เขากำลังหาบุคคลที่เป็นทุกข์อยู่ ถ้าเกิดว่าใครที่ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ในรูปแบบของตนที่มีปัญหาอยู่ เรากำลัง ถากถางทางที่จะไปสู่เป้าหมาย แต่มันก็ไปติดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ความสำเร็จไม่เกิดสักที เหมือนบางคนปรารถนาความดีที่จะสำเร็จธรรม แต่ก็ทำไปก็ทุกข์ไป ยังไม่รู้ตัวตนเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรอยู่ในโลกนี้ สมมติว่าเป็นนักบวชนักปฏิบัติก็มีแต่ความทุกข์อยู่ เราก็มาปรึกษาในรายการนั้นได้นั้นตามหาทุกข์ เขาก็จะให้โทรผ่านเฟซมานั่นแหละผ่านแอปพลิเคชัน เฟซหรือไลน์ก็ลองเข้าไปดู เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีแล้วที่พวกเราจะได้เข้าใจเข้าถึงธรรม หรือถ้ามีเวลานะพากันมาได้ก็มาที่มหาวิทยาลัยธรรมิกราชสุรินทร์นะ มาหาอาจารย์ก็ได้มาพูดคุยมาสนทนาแลกเปลี่ยน ที่เป็นเรื่องราวของการทำมาหากินก็ดีเรื่องราวของความทุกข์ลำบาก ในเรื่องความเจ็บป่วยก็ดีว่าเรามีอะไรบ้างที่จะแก้ไข หรือบางทีแก้ไขไม่ได้มันก็ผ่อนหนักเป็นเบา ให้มันมีสภาวธรรมที่เปลี่ยนไป เพราะว่าตอนนี้ก็ สภาวธรรมของจิตกายก็คือถ้าเกิดว่ามันมีเหตุว่าพวกเราเนี่ยมีเป็นผู้มีบุญ มีบารมีหรือว่า ได้รอบที่จะพ้นหนี้กรรมแล้วพอมาถึงเนี่ย สภาวธรรมของกายที่เป็นกายสมมุติอยู่เนี่ย เขาก็จะมีสิ่งที่ ให้เกิดสภาวธรรมตื่นรู้ในเรื่องราวของบุคคลที่มาหานั่นนะ เขาก็จะพูดไปมันก็จะแนะนำไป มันก็จะมีสภาวธรรมที่เป็นแผนที่บอกทางให้ทุกคน ได้รู้เข้าใจในความ ทุกข์ทนของตนนั่นแหละหรือว่าปัญหาของตนที่จะได้รับการแก้ไขไป แต่อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้อง สามารถที่จะชี้แจงแสดงให้ทุกคนได้ฟังนะเพราะบางคนก็ มีวิบากกรรมหนี้กรรมมากมันก็บางทีก็ถูกปิดกั้นสภาวะไม่ให้รู้เหมือนกัน อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าการที่ เราจะคอยฉุดช่วยใคร ตอนที่อยู่มหาอยู่ที่วัดพระเจ้าศรีเชียงของนั้นตอนที่ไปบุกเบิกใหม่ๆก็ทนนะทนที่จะ เป็นผู้คอยแนะนำหรือว่าคอยชี้ทางผู้อื่น ใครมากี่ ตอนไหนเนี่ยก็ เขาเรียกว่ามีเมตตาไม่มีประมาณน่ะจะนั่งคุยกับเขา หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็คุยบางทีคุยนั่งไม่ไหวก็นอนคุยก็มี เพราะมันเป็นเรื่องของการที่ ปรารถนาดีกับผู้อื่น ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีเบรกแต่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีกำลังที่จะไปนั่งไปคุยอะไรมากละ ก็เลย ดูตามเหตุเอาแล้วกัน ถ้ามาแล้วถ้ามันมีสภาวธรรมเขาดันมาให้เป็นผู้พูดผู้คุยผู้ แนะนำอะไรได้เนี่ย บางทีอาจจะหลับตาคุยไปด้วย แต่ว่ามันมีเหตุที่จะได้เป็นผู้บอกทางได้ก็ ลองมาดูกัน มาพูดมาคุยกันไม่ได้เก็บค่าอะไรหรอกไม่ได้ปรารถนาที่จะได้อะไรกับใคร ที่ปรารถนาดีอยู่นี้ก็คือว่า สิ่งใดเป็นเหตุที่ดีที่พวกเรามีโอกาสที่จะทำได้ทำไหว ถ้าเกิดมาสามารถทำได้นะก็ลองทำดู อย่างเรื่องของโครงการต่างๆที่มหาลัยเป็นผู้ประกาศว่าเออมันมีรอบของ การที่จะมาเป็นนักศึกษาพวกเราก็ลองเข้ามาเป็นดู เป็นแล้วถ้ามันเกิดสำเร็จเป็นองค์อรหันต์เนี่ยพี่น้องเผ่าพันธุ์เรามันก็จะได้ พ้นหนี้วิกวิบากกรรมไปก็คือถูก วิบากกรรมที่ครอบงำเผ่าพันธุ์ตระกูลอยู่ ตระกูลถูกคำสาปแช่งตระกูลถูก หนี้กรรมวิบากกรรมจากอาชีพของมนุษย์ที่ทำมามันก็จะได้คลาย ตัวออกไปลูกหลานบริวารเราก็จะได้มีความสุข พ้นจากหนี้กรรมวิบากกรรมนั้นที่ครอบงำอยู่ พ้นจากอำนาจของความชั่วร้ายทั้งหลายที่ครอบงำเผ่าพันธุ์ตระกูลเรา ถ้ามีองค์อรหันต์เกิดขึ้นนะมันก็จะมีการสะสางชำระล้าง ในเหตุปัจจัยต่างๆที่เป็นเหตุของกรรมของ เผ่าพันธุ์ของส่วนรวมนะ ดังนั้นวันนี้มาคุยกันเรื่องของ เรื่องนี้แหละ เรื่องที่ว่าถึงเวลาแล้วพวกเราถ้าเกิดว่า มีความปรารถนาดีกับตนก็ควรจะได้ รอบได้เวลาเข้ามาที่มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ในรูปแบบของนักศึกษาก็ดีได้เข้ามาศึกษาปฏิบัติ มายื่นใบสมัครกับ อาจารย์รองก็คือแม่ชีเมตตาเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ ดูแลการสมัครนักศึกษาอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เห็นเริ่มจะทยอยสมัครมาบ้างแล้วล่ะ แล้วเขาก็จะปิดรับสมัครอีกประมาณ เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนี่แหละ เพราะนั้นโอกาสดีแล้วนะเดือนหรือสองเดือนนี่นะก็คือปลายเดือน มีนาคม แล้วก็มีโอกาสดีก็มาสร้างบุญบารมีมหาทานก็คือร่วมกันสร้าง ซื้อที่ดินถวายมหาวิทยาลัยนี่แหละพันไร่ใครจะถวายถึงพันไร่เลยก็ได้ไม่ได้ปิดกั้น เพราะว่างบประมาณที่มาเนี่ยมันก็จะมีการเอาไปพัฒนาทุกส่วน ในส่วนของการขยายที่ทางและก็ใน สร้างเสนาสนะต่างๆเพื่อรองรับดวงจิตต่างๆที่จะเข้ามา คำว่าดวงจิตก็รวมทั้งภพภูมิที่เป็นทิพย์ด้วยนะนะ ที่เขาจะเข้ามาเพื่อประพฤติปฏิบัติในภาคทิพย์ และก็ผู้ที่มาเป็นกายมนุษย์ที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติ ซึ่งสถานที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็จะเป็นที่ให้กับ ดวงจิตต่างๆที่เป็นสาธารณะให้เข้ามา สร้างมา ฝึกฝนปฏิบัติให้เข้าถึงความพ้นทุกข์มาสร้างบุญบารมีให้เต็ม สำหรับผู้ที่เกิดมาแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่รู้เกิดมาทำไรทีนี้ก็ ลองคิดว่าถ้าเกิดว่า ได้ยินได้ฟังว่าทุกคนเกิดมาเพื่อสร้างความดีแล้วก็มาสลายหนี้กรรม และก็ปรารถนาความดีที่จะไปสู่พระนิพพานในรูปแบบต่างๆก็คืออาจจะเป็นผู้เดินตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดองค์หนึ่งหลุดพ้นเข้าสู่นิพพาน หรือว่าปรารถนาที่จะมาเป็นองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม เข้าสู่นิพพานโดยพระองค์เดียวนั่นแหละก็คือ ท่านรู้แจ้งของตนแล้วท่านก็เข้าสู่พระนิพพานไป ไม่ได้สอนให้ใครไปถึงความพ้นทุกข์เช่นเดียวกับท่าน และหรือจะมาเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เกิดขึ้นมาเพื่อสร้างสั่งสมบุญบารมีให้เป็นพระ โพธิสัตว์ใหญ่ผู้ที่พร้อมที่จะมาตรัสรู้ธรรม ถ้าเรารู้เราเข้าใจว่ามันมีเส้นทางแบบนี้เราก็ลองมา ที่จะค้นหาตัวตนดูว่าเรามาแบบไหน และสิ่งที่มีที่มีเหตุมีปัจจัยที่เราสมมุติมีอยู่นะ เราสามารถเอามาสร้างเหตุที่จะไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นได้หรือเปล่า การมาเป็นองค์อรหันต์เราก็ต้อง สร้างมหาทานบารมีให้มันเต็ม รู้จักการรักษาศีลให้เติมเต็มรู้จักการเว้นจากการติดในรูปรสกลิ่นเสียงก็คือไม่ไปติดในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆรู้จักปล่อยวางในสมมุติที่ สมมุติว่าดีสมมุติว่าทำให้เราลุ่มหลงใน กามคุณทั้งห้านั่นนะ แล้วก็พากัน มีปัญญาเข้าใจสภาวธรรมความเป็นจริงต่างๆ แยกผิดแยกถูกได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำตนให้เข้าถึง ความรู้แจ้งรู้ตื่นในทุกสิ่งทุกอย่างและมีความขยันความอดทน มีความตั้งใจสิ่งไหนจะทำให้มันสำเร็จก็ตั้งใจแล้วก็ได้ มุ่งมั่น หาเหตุหาผลที่จะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จ และก็เป้าหมายที่เราจะไปที่เราอธิษฐานไว้ก็คือ ความพ้นทุกข์ก็คือพระนิพพานนั่นแหละถึงแม้จะไม่รู้แต่ว่า สภาวธรรมของจิตของผู้รู้ทุกคนเขาก็มีปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ทั้งหมด และก็ให้มีความเมตตา ปรารถนาดีให้ตนเป็นสุขผู้อื่น เป็นผู้มีสุขเช่นเดียวกัน แล้วก็รู้จักการวางเฉยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมัน เป็นไปตามกฎกติกาของวัฏสงสารก็คือ ใครทำกรรมใดก็เป็นไปตามผลของกรรมนะ แม้แต่เรารู้ว่าญาติพี่น้องเราจะตกไปสู่ภูมิที่ต่ำนะไปตกไปสู่นรก เราก็ให้รู้จักการเห็นเป็นธรรมดาว่าใครทำกรรมใดไว้ก็จะเป็น ตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับ สิ่งที่สมมุติที่มันเป็นไปนั่นแหละ เพราะดวงจิตทั้งหลายมันก็เป็นอมตะหมดแล้วตกนรกมันก็ยังมีโอกาสคืนคืนขึ้นมา บางคนก็ยังไม่ต้องไปนรกก่อนเขาไปอาณาจักรแห่งมาร เขาก็ไปติดสมมุติในอยู่ในที่ตรงนั้นน่ะสมมุติทุกข์อยู่ในที่ตรงนั้นอยู่ เมื่อเขากลับใจเขาก็ต้องไปนรกอเวจีก่อนฉะนั้นไอ้ผู้ตกนรกก่อนน่ะได้เปรียบ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดอะไรไม่เป็นทุกข์อะไรกับสมมุติต่างๆที่มี ฉะนั้นการที่มาคุยหลายๆคลิปเนี่ยก็ปรารถนาให้ทุกคนน่ะได้เข้ามามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เพราะว่าถ้าเกิด ได้มีการเชื่อมต่อกระแสบุญกันแล้วเราก็จะได้พากันสร้างสังสมความดี ให้มันเติมเต็มซึ่งตอนนี้ก็ผู้พูดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วที่จะต้อง ปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้ปรารถนา สิ่งเดียวก็คือว่าในกายที่เหลืออยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหนเพราะว่าสภาพของ กายก็เห็นอยู่ว่ามัน มันเหมือนสภาพที่แบบเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ที่จะใช้งานได้อยู่ ตอนนี้ก็ลดงานลงไป เหลือแต่ในสิ่งที่มานั่งพูดนั่งคุยได้ก็มาทำ ในสิ่งที่เคยทำคลิปทำอะไรขึ้นมาได้เคย สวดมนต์เคยทำอะไรที่เข้มแข็งก็ไม่เข้มแข็งแล้ว เป็นผู้ที่อ่อนแอมากการอยู่ในโลกนี้ ทำอะไรก็ทำได้ ในระดับหนึ่งในสมมติที่พอที่จะหยิบที่จะจับได้นั่นแหละไอ้ส่วนอื่นก็ไม่แตะไม่ต้องเหมือนกัน เพราะนั้นรอบนี้การเปิดรับนักศึกษาก็ดี เปิดให้การสร้างสั่งสมทานบารมี การสร้าง ธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลกก็ดี การสร้าง ซื้อดินถวายพันไร่ เพื่อสร้างมหาวิชชาลัยธรรมิกราชก็ดี ก็ขอเชิญทุกคนได้มาร่วมกัน อ่ะ วันนี้จะย้อนหลังให้ฟังนิดหนึ่งว่า เรื่องราวเมื่อวันวาน เกี่ยวกับการเดินทางของชีวิตของหลวงพ่อพระอาจารย์เนี่ย มันมีช่วงหนึ่งนะ ที่อยู่ในช่วงของการที่เป็นฆราวาสนั่นแหละ ยังมีจิตปรารถนาอย่างยิ่งว่าจะปรารถนาที่จะรวยแสนล้าน อันนี้ก็เรียกว่า <laughs> ไม่ใช่เรื่องโลภมากนะ แต่มันมีความต้องการว่าอยากจะเป็นผู้มาค้ำหนุนศาสนา ก็คือมาสร้างอาณาจักรใหญ่ที่จะ รองรับการเผยแผ่ธรรมพุทธศาสนาเนี่ย แต่ถามว่าไอ้ความต้องการบวชมีไหมไม่มี <laughs> ปรารถนาที่จะเป็นผู้ที่ไปเจอองค์พระ องค์พระสงฆ์องค์ใดก็ตาม หรือว่าองค์ผู้ที่มี ความดีที่ท่านได้ สร้างได้สั่งสมมาเนี่ย ได้มาสมมุติเป็นพระสงฆ์ขึ้นมา ได้เป็นอริยสงฆ์ขึ้นมา ได้เป็นผู้รู้แจ้งรู้ตื่นในธรรมขึ้นมา แล้วเราเข้าไปร่วมกับท่านน่ะ เข้าไปสร้าง สิ่งที่เป็นสถานที่เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชานะ ให้กับ องค์พระเจ้าพระสงฆ์ผู้เป็นองค์อรหันต์ยิ่งดี เพื่อจะได้เป็นอานิสงส์ของความดีที่ได้เกิดมาครั้งหนึ่งได้มาสร้างตำนานในโลก ไม่ได้มาแบบเกิดฟรีตายเปล่า หรือว่ามาเกิดแล้วก็ ลุ่มหลงกับสมมุติที่มีที่เป็น แล้วก็ท้ายที่สุดก็ ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ แล้วก็ตายไปเฉยๆนั่นแหละ ตายแบบขาดทุนด้วยว่าตายด้วยความลุ่มหลง สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะจัดสรรให้มันเป็นการจัดสรรที่ถูกต้องดีงามได้ ก็จะมีแต่ความลุ่มหลงในโลกในวัฏสงสารขึ้นมา ก็เลยปรารถนาเช่นนั้นแหละ ในสมัยก่อน ทีนี้พอตัวเองได้มาข้ามมาสู่เป็นความเป็นนักบวชโดยที่แบบถูกถีบมา <laughs> ถีบด้วยสภาวธรรมของความทุกข์เนี่ย คือเราไม่ต้องการที่มันจะเป็นนักบวชก่อน ปรารถนาที่จะเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญก่อน ปรารถนาที่จะค้ำหนุนพระศาสนา แต่เขาไม่ได้ให้เราอยู่ตรงนั้น เพราะว่า บุญลิขิตมา ก็คือว่าเขียนบทละครก่อนที่จะลงมาเล่นเกมเนี่ย ได้ถูกปิดสภาวธรรมไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน เกิดมาทำอะไร ปรารถนาที่จะ สร้างสถานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเพื่อรองรับคน ทำบุญทำทานแจกให้เขาได้กินได้ใช้ได้จ่ายแบบไม่มีความทุกข์ลำบาก ให้เขามาปฏิบัติอยู่ร่วมกัน แต่ทีนี้พอ มันไม่เป็นเช่นนั้น มันก็กลายมาเป็นเช่นนี้แหละ ก็คือมาเป็นนักบวชแทน พอมาเป็นนักบวชแล้วก็เลยว่าโอ้ตอนนั้นเราก็คิดอยู่นะว่าเราปรารถนาที่จะเป็นผู้ ที่เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มาค้ำจุนพุทธศาสนา แล้วก็เลยมานึกถึงว่าเออมันจะมีใครคิดเหมือนเราไหมเนี่ย ที่จะคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินมีทองแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย ปรารถนาที่จะมาสร้าง สิ่งที่เป็นตำนานให้กับตนก็คือเป็นเหมือนอนาถปิณฑิกามหาเศรษฐี เป็นผู้ที่จะมาสร้างความดีรองรับองค์พระสัมมาพุทธเจ้าน้อย ในกึ่งพุทธกาลเหมือนสมัยที่มารองรับองค์พระสัมมาพุทธเจ้าที่สมัยพุทธกาล สร้างวัดเชตวันขึ้นมา เพราะสถานที่นี้เนี่ยถ้าตามหลัก เราตั้งชื่อมหาวิชชาลัยธรรมิกราชก็ดีเหมือน เป็นมหาลัยหนึ่งอะแต่จริงๆนั้นท่านก็เปรียบเทียบตรงนี้เหมือนวัดเชตวัน พุทธองค์บอกว่าเนี่ยเหมือนสร้างวัดเชตวันขึ้นมาเอ๊ะ ไม่ใช่เนี่ยนะหลวงพี่ เป็นมหาลัยนาลันทาแล้วมั้งใช่ไหม
นาทา
อืม แต่ว่าวัดเชตวันน่าจะอยู่ภาคกลาง อันนี้ก็จำผิดมาอีกแล้ว ดังนั้นในสิ่งที่ถ้าเกิดว่าพวกเราได้มีโอกาสนะถ้าเกิดได้พิจารณาว่า เราเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเกิด มันมีสิ่งใดที่จะเป็นเหตุปัจจัย ให้ได้เป็นการสร้างความดีให้กับตน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ลองดู มหาทานบารมีก็มีหลายอย่างสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก สร้างสื่อธรรมะต่างๆเพราะว่าธรรมจักรที่ใหญ่ที่สุดนี้จะเป็นธรรมจักรที่มีพลังธรรม ที่ไปค้ำหนุนการเผยแผ่ธรรมของพระพุทธเจ้าน้อย ซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะยกโครงสร้างของวงธรรมจักรขึ้น ตอนนี้มีแต่โครงนะมีแต่ พื้นฐานโครงสร้างไว้ ส่วนเรื่องการตกแต่งก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเราเมื่อเราสร้างธรรมจักร เสร็จข้างบนเราก็ค่อยมาไล่ทำโครงสร้างข้างล่าง หรือว่าทำ องค์ประกอบส่วนของ ที่จะตกแต่งข้างล่างให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาเป็นอาคารที่สมบูรณ์ขึ้นมา แล้วก็มีการจัดซื้อจัดเตรียมนั่นแหละที่ดินถ้าเกิดว่าเราได้มากได้น้อยก่อนถ้ามันพอที่จะซื้อแปลงเล็กแปลงน้อยเราก็จะซื้อก่อน เพื่อได้ขยับขยายสถานที่ ให้มันมีก่อเกิดการหมุนรอบให้ผู้มีบุญได้หมุนเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สร้างความดีเชื่อมต่อสัมพันธ์กัน มันอาจจะไม่มีเหตุมีผลที่จะสามารถที่จะ ได้ยินได้ฟังธรรมที่เป็นธรรมแท้ร่วมกัน เพราะเรามีบุญสัมพันธ์ก่อนถึงจะได้ฟังธรรมหรือว่าฟังธรรมกันรู้เรื่อง แล้วก็รอบของพระเจ้าองค์ต่อไปก็มีการซ้อนเข้ามา ทำความดีร่วมกับพระเจ้าปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็มันก็จะสืบต่อไปแบบนี้ เหล่าโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านก็จะส่งพลังบารมีของท่านเข้ามาเชื่อมต่อ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าได้แบ่งจิตมาเกิดเป็น ใครแล้วก็มาทำหน้าที่ในสมมุติเป็นอะไรอยู่ ถ้าได้รอบได้เวลาก็ขอเชิญเข้ามาร่วมกัน เพราะที่ตรงนี้ไม่มีของใครนะ เป็นที่สาธารณะ ประโยชน์ที่จะใช้ในกิจกรรมของพุทธศาสนานะ และก็แม้แต่ศาสนาอื่นก็ไม่ได้ปิดกั้น ใครจะเข้ามาร่วมกัน มาศึกษาธรรม แล้วก็น้อมเอาธรรมไปปฏิบัติในศาสนาของตนก็ไม่ได้ปิดกั้น เพราะว่า จริงๆธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นแหละ เป็นอันเดียวกันทั้งหมด ถ้าเกิดเรามีบุญบารมีสามารถที่จะน้อมเอาไปปฏิบัติได้ยิ่งดี ยิ่งเรื่องของการฝึกฝน เรื่องของสมาธิ เรื่องของ การฟอกจิตชำระจิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปฟอกได้ชำระได้ มันก็จะทำให้เกิดความสุข ความพ้นทุกข์ใน ผู้ที่กระทำนั่นแหละ และถ้าเกิดว่าเราฟอกให้ใครเขาก็จะได้สบายตัวไปขึ้น สบายตัว ไปตามรอบที่เราฟอกออกไปได้นะเหมือนเอาคลื่นทุกคลื่นกระแสกิเลสตัณหาคลื่นกรรมต่างๆที่ออกไป ความทุกข์ความร้อนทั้งหลายมันก็ค่อยสลายออกไปจากเรา หลังจากนั้นเราก็ชาร์จพลังจิตได้ สามารถเติมพลังจิตเข้าไปสู่ตนได้ มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เราเข้าถึงความสุขในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราได้สลายจิตสลายความยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ ความไม่มีแล้วเราก็จะเป็นผู้เข้าถึงพระนิพพาน ก็คือเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะสำหรับผู้ที่เกิดมาแล้วเนี่ย ปรารถนาที่จะสร้างความดีให้กับตน หรือว่าพี่น้องเผ่าพันธุ์ของตนที่จะฉุดช่วยให้ ผู้ที่มีส่วนร่วมส่วน สัมพันธ์ที่มาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยให้ได้เข้าถึงความพ้นทุกข์ ก็ให้มาสร้างบุญบารมีเอาเพราะบุญก็คือความสุขนั่นแหละเมื่อเราได้สร้าง ความดีทั้งหลายมันก็เกิดผลแห่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา แต่ว่า ส่วนของหนี้กรรมวิบากกรรมก็ลองมาคุยกันปรึกษากันว่าจะเคลียร์จะชำระล้างยังไง ถ้าสมมติเรารู้ว่าเรามีหนี้กรรมมากนะแล้วก็เอาบุญเอากุศลที่เรามีแล้ว มาคุยกับผู้ที่เขาดูบัญชีกรรมบัญชีบุญ ที่จะสามารถแก้ไขชะตา กรรมอะไรที่มันติดอยู่ เพราะรอบนี้มันเป็นรอบของการที่จะฉุดช่วยมันก็จะมีรอบอโหสิกรรมให้กับดวงจิตต่างๆถ้ายิ่งเรามีบุญมากแล้วเนี่ยมันก็คุยกันง่ายยกเว้นว่าเรามีแต่หนี้กรรมทั้งหมด เราก็ต้องยอมรับสภาพ หรือว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะ แก้ไขด้วยการสร้าง ความดีจากเหตุปัจจัยที่มีก็คือมีร่างกาย มีจิตใจก็น้อมถวายกับพุทธองค์ เราไม่ต้องการที่จะ ทำความชั่วละเมิดศีลละเมิดธรรมแล้ว เราก็ กลับจิตกลับใจใหม่พลิกจิตใหม่ ให้มันมีสภาวธรรมที่เปลี่ยนแปลงคนละขั้วไปเลย ให้เอาสิ่งที่มีที่เป็นอยู่เนี่ยทำความดีให้สูงสุด และถ้าเกิดมีปัจจัยถามว่าเรื่องเงินทองเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าพูดกันเพราะว่า อันนี้มันเป็นเรื่องของเหมือนว่าผู้พูดอยากได้อยากมีอยากเป็นขึ้นมา จริงๆมันเป็นเรื่องของ หลักของความเป็นจริงก็คือว่าถ้าเรามีเงินทองทรัพย์สินสมบัติก็คือบุญที่เราเคยได้สร้างได้ทำเหตุเอาไว้นั่นแหละมันถึงมีสิ่งมาค้ำหนุนในชีวิตเรา แต่เมื่อเรามีหนี้กรรม เราก็สามารถที่จะเอาพวกนั้นแปลงเป็นบุญ ไปสลายหนี้กรรมได้แต่ว่ามันต้องมีผู้ที่ รู้หรือว่าเป็นผู้ดูแลระบบกรรมตรงนั้นนะถึงจะ ทำให้มันเห็นผลได้ชัดเจนแต่ถ้าว่าเราทำไปมันก็จะมีผล ที่เรียกว่าผลกรรมที่ดีก็อยู่ในส่วนหนึ่งผลกรรมที่ไม่ดีก็อยู่ส่วนหนึ่ง ทีนี้มันก็จะมีสิ่งมีกระทบมาที่เรานั่นแหละ กระทบหนักๆให้เราต้องเป็นทุกข์ทรมานมาก แต่ไอสิ่งที่มีทรมานมากอะถ้าเรา ใช้หนี้มันไปมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะบางทีบางครั้งเนี่ยรอบของความดีเรา มันก็ยังไม่จำเป็นต้องเอามาก่อนนะเพราะเรารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่ มี ที่เราจะมาจ่ายหนี้ก็คือร่างกายนะก็คือมีความเจ็บป่วยชดใช้หนี้กรรมไปทรมานไปเสียทรัพย์สิน ที่จะต้องจ่ายในรูปแบบของการต้องจ่ายค่าหมอค่ารักษาค่าอยู่ยาต่างๆไป พอหลังจากที่เรากลับไปอานิสงส์ความดีมันก็รอรอบให้เราได้ไปเสวย ความสุข อันนี้พูดสำหรับคนที่เกิดมาแล้วยังไม่ปรารถนาไปนิพพานนะ แล้วก็มีหนี้กรรมมากเราก็เอาสิ่งที่มีที่เป็นนั่นแหละมาทำให้มันเกิดผลนะ เพราะสิ่งที่เราถอนมาในโลกที่บัญชีบุญน่ะมันก็มี การถอนออกมามาก เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราลุ่มหลงในสมมุติที่มีที่เป็น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนเวลาไหน ถ้าเกิดว่ามันตายก่อนที่เราจะแปลงทรัพย์สินนะเป็นบุญ ไม่สามารถที่จะ เอาไปไปได้คนที่มาดูแลต่อจากเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งให้ ตามสมควร เราก็เลยเป็นผู้ขาดทุนกลับไป อาจจะเป็นผู้ที่ต้องไปทนทุกข์อยู่ในภพภูมิใดแล้วก็ ไม่สามารถที่จะนำตนสู่สภาวธรรมของความพ้นทุกข์ได้ ใน ชาติอันใกล้หรือยุคของพระเจ้าองค์ปัจจุบันด้วยซ้ำไปถ้ามาเดินผิดทาง ดังนั้นวันนี้มาพูดคุยในเรื่องราวหนหลังต่างๆแล้วก็ แนะนำญาติโยมถ้าถ้าปรารถนาดีกับตนนะก็ลองไปพิจารณาดู ก็ขอให้ทุกคนได้มีสติปัญญาอันรู้แจ้งรู้ตื่น ในท้ายที่สุดนี้นะก็ขอให้มีความ สุขความเจริญและสามารถที่จะนำตนเข้าสู่วิถี ทางแห่งความพ้นทุกข์ตามแนวทางขององค์พระศาสดาสัมมาพุทธเจ้า สิ่งใดที่เป็นเหตุปัจจัยให้พอที่จะ จัดสรรได้ ให้เข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้ก็ลองจัดสรรดู เอวังก็มีนะประการฉนี้ สาธุ